สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้มาเอาของกินเมื่อไว้กินอยู่เวียง
โอ้อะไรล่ายโลดอันนี้
กินส้มก็ได้อันนี้
เออแบบเฮ็ดต่ำนี่อุ้ยแซ่บสุด
มักนาวสีนี่
มะนาวเป็นยามะนาว
อ่า เขาเอิ้นมักนาวสีแต่บ่รู้ว่าที่ทางฝั่งไทยเขาเรียกอะไรนะ เธอหัวเราะอะไร
หน้าดำปากกำมากเลย
มันฮ้อนนะทุกคน แดดจี้อยู่ ฝนตกและแดดนี่ฮ้อนสุดเลย
สุดเอา
โคตรเอาเลย
เออมันเป็นฮอนมันเอา
คันว่าอันบ่ล่มแล้วมันเอา คือมังนาวอันนี้นะทุกคนตะกี้เป็นฟุ้มใหญ่ใหญ่
นี่
มะเขือ คือเลมอนเลย
ทุกคนมักมักอันนี้ขนาดตะกี้เป็นลายลายละอันนี้มันเอื้อยมาอยู่เลยเอื้อยตัดนี่ อันนี้เป็นอันต้นหาเงินหาคำของน้องรถได้นี่นะ
<laughs>
สิบหน่วยพันทุกคนเอ้ยเอาไปจนร้อน เอาไปเป็นเป่า เอาไปไว้กินได้หลายซื้อเป็นกระเพื่องแพงเลยทุกคน กุมกุมไล่เติบเอาไป
เมื่อสิตำส้มกินนะคักก่อน
เข็ดแค้วเอามาแข้งเมื่อดำ
อืม
ตาม
อ่านคักแท้มันเปลือกสะฟางนะไหม
อืม อันใดเป็นจะกินเขาก็ซี่คนมาเมื่อทันเลยทุกคน ตอนนี้ได้นอ ได้นอแล้วก็อีกอย่างอีกก็ได้ปลาเมื่อเช้านี้แม่ซื้อปลาให้สองโล ปลาก็เริ่มเพลงเลยเลย แล้วก็มาเอามะนาวแล้วก็เอานออยู่กันแม่น้องนิง อึ๊บ แล้วก็กบ
มา
คิดว่าสิเอากบ
บ่คิดต้องเอาแท้ๆ
แล้วก็
ป้าสลายจะไปยังไง
เอาไปไว้กิน กินส้มก็ได้
อยู่เวียงบึดเดียวได้อันใดก็ได้
ไปว่าเดี๋ยวเบิ่งอันเครื่องอีแม่ฝากไปให้ดิ บ่ฮอดทิศที่บอกกินหมดค่ะ คันบ่เป็นซ่าแล้วมันแซ่บ
บ่ค่าตัดแล้วมันบ่ค่อยเปลี่ยนแล้วก็ลด
มันเป็นมันเป็นไหมเนาะ
อืม มันแบบมีน้ำมืดแล้วอันนี้นะ
อืมแล้วก็
เป็นเลมอนเบิดเลย
เลมอน
เฮ้ยน้ำลายแตกน้ำเด้เนาะ
เข็ดเคี้ยวขนาด
แต่ว่าไปก้อยกับแจ่วอย่างนี้
แซ่บ ส้มแต่กะบ่ได้ว่าส้มจี๊ดหั่นอ่ะนี่กินส้มก็ได้
ส้มแซ่บๆ
อยากได้มะพร้าวดิเนาะอยากได้
หมกเผาก็มีได้หมกเผา
มี
โอ้อยู่เทิงบ่
มะพร้าว คันเอาได้
มักพุกนะ
ยังบ่สุกพุ่นแหละยามมัน นั่นพุ่นแหละ
เอ้า
พอละหมดเต็มท้องแล้ว
อืมหมดจึงมาเอาอีก
เอาเพื่อไปทั้งข้างในเป็นอะไร
เป็นแม่ขนาด ในบางหนาวอันนี้มะเขือนี่มะเขือ
ก็คืออยู่เวียงกับแพง
เขือหวาน
แพงทุกอย่างแล้วเนาะ
แพง ห้าพันได้หกเจ็ดหน่วย บางหนาวหัวสองหน่วยห้าพันละ
เก็บไปเลยมันมีอะไรเก็บไปให้หมด
นี่ทุกคนมะกล้วย
กล้วย แต่ยังทันสุก
ป้าได้เอาให้ปากกะไล
กล้วยหอมอันนี้โอ้ยเดี๋ยวสิเอามือร้อน
ถูกไหม เป็นจะแซ่บ
แต่บ่ทันสุก
เดี๋ยวเบิ่ง นะ สุกได้ละตรงลุมค่ะ
อืม
ไปซื้อเพื่อนแน่หนูวีนึงเจ็ดพันมาได้นี่ตัวซุกค่ะนะ
อืม แต่ว่าบ่ค่อยกินดอกมะกล้วยนี่กินแล้วเจ็บกระเพาะ
มะกล้วยอันนี้ก็แซ่บอยู่
กินแล้วเจ็บกระเพาะดอกบ่แม่นอันเด้อ
มะกล้วยนี่หวะคิดกระเพาะวะ
อือ อือ
เฮ้ยคือว่าเอาสนองอ่ะ
ไว้หั่นก่อน
ปะมัน
มากมากอันกล้วยดำก็กินอยู่โดนๆ
มะกล้วยน้ำพอดอันบดบดเจ็บก็กระเพาะ
เออบ่เจ็บ
ดีกระเพาะ
มะกล้วยอันนี้มันหวานดิพี่บ่มักหวานบ่มักกิน โหละหลุดเป็นเด้อคือว่าตุยง่าย มึงก็กินหวาน
เออ
กูละบ่ค่อยมักมันเด้อมักหวาน
มากว่าน
อืม
แบบ แบบซีกินเลยก็ยาค่าน้ำตาเลยโอ้บุกินกินบ่แซ่บคันกินก็ได้
ตะกี้ตอนน้อยฮะฮอดกินน้ำตาลจากน้อยเลยกู
กินก็
แต่เดี๋ยวอีพอ
ใส่แท้ใส่ว่าจิว่าแบบว่านจนแบบเอื่อนเลย
ห้ากะสิมาเริ่มกินนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มผ่อนๆเนี่ยละใส่อันต่ำมันก็บ่ท้าใส่เฮงละ
แบบมันตุยง่ายน่ะ กินน้ำตาลลาย
เอาอย่าง
แล้วก็บ่ดีต่อสุขภาพก็
อืม บัดนี้ลายต่อไปก็คือเสียมะพร้าว
โอ้ สูงแท้ พี่สาวนี่สูง เดี๋ยวสิลองสิลองแม่นมึงสิได้บ่
วิวอยู่บ้านเฮาทุกคน สะโอนอยากยกไปไว้เวียงเด้
บรรยากาศเนาะ
อืม
แล้วก็ยังยกดินนี่ไปไว้เวียง
เออ อยากยกทุกอย่างที่เรามีอยู่บ้านนอกนี่ไปไว้เวียงบอกเลยเป็นเศรษฐีน้อย สูงขนาดอันนี้มะพร้าวแบบปลูกด้วยมากมันแท้ๆบ่ได้แบบมีเบี้ยคือเดี๋ยวนี้ละ
แม่
โอ้
ว้าว ของเสีย
เอาไปกิน เอา อุ๊บ
ว้า
โอ้ เอาอีกเหรอ
บัดเดียวเด้อบัดเดียวเด้อ
เออวัดเดียวเออ
บัดเดียวบัดเดียว
โอ้ ผืนเต็มเลย อ้าวโอ้
อ้าว เบิ่งก่อนมันแก้มันคือว่าลงเอาลงเอาเลย
นี่ อู
แก้ น้ำมัน ต้นมันก็พอดีเป็นนางโม่
นี่ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs>
ไข่แต่ยักง่ายก็แค่มันเก่งตัวอ้อนก็ลงง่าย
เออ กี่หน่วยแล้วเนี่ย โอ้ทุกคนตอนนี้ได้ได้เลย ว้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้า สิบเอ็ดสิบสองหมดอยู่หุ่น มาทุกคนตอนนี้ลีซิลอง สู้ๆ โอ้ย
เรื่องหน่วยเดียว
<laughs>
อยากไป
อุ๊บโอ้ย เอาไว้ เร็ว ได้ไหม อึ๊บ ตายืน
โอ้ย
<laughs> ค่อยๆนะ โอ้ย
บ่เพาะ
ต่อเตีย เอา
ได้จากหน่วยบุสาวไปหน่วยบ่
ได้ข้าวสามหน่วย
หน่วยนั้นบ่ได้สมาน
ไม่ได้สักที
เอาบ่ได้ซ้ำ
ได้สักสาม
ยังซองหน่วยเนาะค่ะนี่ไป
ไปมาหน้าพลลูก
ขึ้นไป ร้านบ่
มือใหญ่แท้ได้มาข่าวบ้าน
เออใหญ่ตัวนี้เปลือกลายตัวนี้ ตัวนั้นนะหวานแซ่บนะ ป้าเบิ่งดูได้จากหน่วยเคยไล่
สาม
นับเบิ่งดู
ผลงานสาวรจนา
ผลงานค่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสิบสองสิบสาม
ถ้าซ้ำหน่วยทั้งหมดอ่ะ
อืม
นี่ก็
สามสี่กับหน่วยกิน
เออเป็นมะพร้าวที่ยักจากต้นนี้เนาะ
อืม
ต้นนี้แด้ ยักสองต้นแล้วก็ต้นนั้นเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้ ได้อีกอย่างเด็กเกาะเอามานี่
ได้นอมะพร้าวมะนาวมะเขือ
นี่เลย
ปลา
ปลาแล้วก็กบ
กบ
มะกล้วยเลยเนาะโอ้
อืม
กล้วย
ได้ลายลายอาเตอร์ไปเนาะ
ได้ลาย
อืม
ลายยาก
กินเลย
<laughs> รู้สึกพอรถอยู่วะ รถจะเอาเมื่อได้อยู่วะ
โอ้โหกัน
ประมาณนี้ไปค้นอันนั้นมาไว้บ้อนเดียวกันให้ได้จึงได้สบู่จ้ะ
ไปเก็บของ
มากล้วยบักเลยไร มันสุกนี่โอ้ตรงเฮียงกิน อยู่บ้านนอกเนาะอันคนบ่มีเงินก็ยังพอได้ปลูกหันปลูกนี่กิน
แต่ตลก
บ่มีเงินจะที่จะอยู่ได้
แม่นแหละมีแต่ข้าวกินระยะ
อืม
ป่าก็ไปใส่มองใส่เบ็ดเอา
อยู่แบบพอเพียงดีที่สุดแล้ว
อ้าวมันเป็นแบบนี้
เอออะ
มันเอาจับกล้องไหม
เออ ตัวงัวสิบ่เข้ามากินบ่เนาะอาตูติ เออ
โอ้โห หนักไหม
ถ้าจะเกาะมะพร้าวจริงๆเขารัก ต่างๆ
ลักกระเบื้องกล้องเอารถนะ
เออ
ให้จับได้รถนะ
เออ เออ อันนี้ก็คือเครื่องที่เราเกี่ยมมาไปกินที่เวียง นะคะทุกคน กินนี้ก่อนมันกินได้อยู่หรอ
กินได้
น้ำมันก็แซ่บอยู่
หวาน สดชื่น
เดี๋ยวกลับก่อนทุกคน
ได้เลย
เออ เนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิขอตัวปิดคลิปก่อนแล้วก็สิเมื่อซอกอาหารการกินอีกอยู่เฮือนอย่างสิไปจับกบเอานออีหยังหางเครือหางของเนาะ ก็ทีแรกว่าสิเอาเป็ดอำเอื้อยแด่แต่ว่าเพิ่นขายหมดละก็คือสิบ่ได้เอาเนาะทุกคน มีมะพร้าวมีมะกล้วย มีมะนาวมะเขือ มีนอมีอย่างอีกมีกบ มีปลานะอาหารของเรามื้อนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะถ้าไม่ไผ่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้พี่พี เอฟ ซี อยู่ดีมีแหงเด้อขอขอบใจที่เข้ามาติดตามและรับชมให้กำลังใจเนาะคลิปนี้น้องรถกับน้องลิกต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะขอบใจมือกล้องนำนะทุกคนบ๊ายบาย
สบายดี
<laughs>